พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า10 ปีล้ำ20 ปีล้ำจังเห็นกวางมายามมัง
อืม
เข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียวขันบ่สวยกับบ่มาขันบ่ซ่ากับบ่เฮ็ดพี่น้อง
หมายถึงอิหยังพญาผาน
เฮ้านี่ล่ะ
เอ้าหมายถึงเฮาบ่
แม่นก็ไปหน้ามาหลังพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพี่น้อง โดยเฉพาะ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพียนแพงมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับพยาผานโคตโกสุริโยบันทา มีแต่ตะโกไปหน้าเงินสิใส่หลายหลาย
กับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
แมน
พญาผานมื้อนี้มีข่าวอีหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
กำลังโสกันพี่น้อง
แม่นอีหยังเป็นตาฟาดไปฟาดมาแท้พญานี่ก็ได้
เออกำลังเป็นที่โสกันอยู่นี่ล่ะถกเถียงกันอยู่นี่
โซกันเรื่องหยังล่ะบัดนี้
เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิง
เป็นหยังอีกล่ะบัดนี้
ก็คือมีกำหนดการเนาะพี่น้องเนาะ ทางบอสโจและกับทีมงานสาวน้อยเพียนแพง
ค่ะ
น่าจะเป็นบางส่วน เพิ่นว่าสิไปเที่ยว
ไปเที่ยวไสล่ะ
ฮ่องกง
ฮ่องกงนะ
แมน
ต่างประเทศพุ่นบ่
เออ
มีบาดนี้คือสิไปไกลแท้
ฮ่องกงหรือว่าเขตปกครองของจีนนี่ละ
โอ้ข่อยนึกว่ามันสิไปเที่ยวแถวจันทบุรีไปสวน
โอ้ย
อันนั้นหมากทุเรียน
อันนั้นไปทุกมื้อ
อ๋อ
ไปเที่ยวทุกมื้อไปแสดงใส่กับซ้ำไปเที่ยวหันละ
อืม
เออ ซึ่งว่ากันว่าทางบอสโจนี่ละพี่น้อง กับ ทีมงานสาวน้อยเพิ่นสิไปเที่ยวกำหนดการวันที่8ถึง11กรกฎาคม
8 ถึง 11 กรกฎาคม
แมนวันที่8นี่10 โมงเช้าไปพ้อกันอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ ค่ะ
โดยสายการบินเอมิเรต
เอมิเรต
แมน แต่ว่าบัดที่นี่
แนวใด
หลายๆคนก็ว่า โอ้ดีใจน้ำอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ค่ะ
น้องสิได้ ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่าคำว่าไปเที่ยวผมคิดว่าบ่ได้สิเที่ยวซื่อๆเด้
แนวใด
อาจสิมีนัยยะอยู่
นายยาแนวใด
เออ อาจจะไปเก็บภาพเก็บวิดีโอถ่ายทำหนังเรื่องไข้ออกอยู่ ฮ่องกงน้ำบอ
อันนี้ก็บ่แน่
เออ
อันนี้ก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นคือจั่งเพิ่นอาจสิไปเที่ยวนำแหน่ ไปเฮ็ดงานนำพร้อมจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ผาน
อืม
โสว่าได้ไปแล้วก็คือบ่เสียเที่ยวแม่นบ่สำหรับผู้บริหารบอสโจเชื่อว่าเพิ่นบ่ไปเที่ยวซื่อๆดอก
แมน
แม่นบ่
แต่ว่าบางคนบัดที่นี่ว่าจังซี่
แนวใด
โอ้ยดีใจน้ำอีหล่าอุ๋งอิง
อืม
เอออีหล่าสิได้ไปเปิดหูเปิดตาสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ป๊าดถึงโถ
เออ
บัดที่นี่เป็นจั่งใดบัดนี้
เออ หลายๆคนก็ว่า โอ้ยดีใจดีใจคือการสิได้เบิ่งภาพวิดีโอต่างประเทศน้ำน้องอุ๋งอิง
คอนเทนต์ต่างประเทศ
แมนแต่ว่าบัดที่นี่
บัดที่ใดอีกล่ะ
มีข่าวออกมาที่บัดที่นี่
ว่าจั่งใดล่ะ
หลุดออกมาแล้วพี่น้องว่า น้องอุ๋งอิงอาจจะไม่ได้ไป
อาจจะไม่ได้ไปหรือว่าอาจจะได้ไป
อืม
ก็ต้องรอติดตามอีกรอบนึง
เออ
เพราะว่าตอนนี้ทางด้านผู้บริหารบอสโจเพิ่นบ่ทันได้มีการออกมาเปิดเผยว่าสำหรับทีมงานคำว่าทีมงานที่ว่านี่สิมีผู้ใดร่วมเดินทางไปนำแหน่
อืม
จั่งซี้แหมพระเอกเข็มสิไปบ่พระเอกว่าสิไปบ่
อืม
พี่ป๋อมแปม พี่อ๋อมแอมสิไปบ่
อืม
ก็ต้องรอจับตาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆคนก็ว่า
อืม
ถ้าน้องไปจั่งซี้แหม ถ้าพ่อเอกแม่หน่อยบ่ไปน้องสิไปบ่จั่งซี้แหม
อืม
ก็คือว่าเจ้าของไปเที่ยวก็อยากให้พ่อกับแม่ไปนำ อันนี้คือความคิดของลูกเนาะ
แม่น แม่น
คือเจ้าของไปเที่ยวอยากเอาพ่อเอาแม่ไปเที่ยวนำจั่งซี้เด้
อยากให้เพิ่นไปเห็น
มันจั่งสิม่วน
ครั้งหนึ่งในชีวิตคือกันจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าก็บ่ได้ไปง่ายๆคือว่านั่นล่ะ เออ
ค่าใช้จ่ายก็สิหลาย
แม่นแต่ว่าเชื่อโลดถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปอย่างน้อยๆแม่หน่อยก็ต้องไป
อืม
เออ เพราะว่าแม่กับลูกเพิ่นบ่ใครสิว่าห่างกันเพราะปานใดเออ
ค่ะ
นั่นล่ะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเวลาแม่ไปด้วยน้องสิมีความสุข
ค่ะ
เออ เปล่งออกมาบ่ว่าสิทางสีหน้าแววตาจั่งซี้
อืม
หยอกกับแม่ เออหยอกแม่หยอกหยังแม่หยอกลูกจั่งซี้ก็มันมีความสุขเนาะ
อืม
แต่ว่าไปบ่ไปบ่ฮู้แต่ว่าตอนนี้
แนวใด
เรียกได้ว่า โอ้โห คนเข้าไปถล่มทลายกันบ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ล่ะก็ยอดแชร์
ค่ะ
ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งทำอะไร ตอนนี้
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
บอกเลย
จั่งใด
น้องอุ๋งอิ๋งซักอยู่นี่
ซักแนวใด
ซักผ้า
โอ๊ยพ่อใหญ่ผาน
หืมเป็นหยัง
ซักผ้า
เออน้องอุ๋งอิ๋งซักผ้าไปหลายแล้ว
พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอแสดงความยินดี ถือว่าพอตั้งแต่ปิดฤดูกาลจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
อืม
พาทีมงานไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่ว่าตรากตรำทำงานมาทั้งฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะหามื้อหยุดพักผ่อนแทบสิบ่มีหลังจากที่หาเงินมาหนึ่งฤดูกาลเต็มๆบัดที่นี่ก็ฮอดเวลาใช้เงินแล้ว
แม่น
แต่ว่าสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดสิร่วมเดินทางไปกับทัวร์ครั้งนี้ก็ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่ง 8-11 กรกฎาคม
แม่น อืม
FC แฟนคลับชาวฮ่องกงรอเตรียมต้อนรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยพี่น้อง
อืม
แล้วเฮาก็สิเห็นคลิปภาพบรรยากาศแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
บาดที่นี่ไปฮ่องกงพ่อใหญ่ไปต่างประเทศ
อืม
มันสิคือบ้านเฮาบ่จั่งซี้แหม
อืมมันบ่คือแล้ว
บ่ได้ไปก็เบิ่งคลิปนำเพิ่นจั่งซี้แหมเออ
อืม แต่ว่าไปง่ายอยู่ดอกฮ่องกง
แนวใด
แต่ว่าข้อยบ่อยากไป
เอ้าเป็นหยังพ่อใหญ่
เกือบสิได้ไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าข้อยบ่ไป
เอาเป็นหยังคือบ่ไป
ฮะ
เป็นหยังคือบ่ไป
อ้าวบ่อยากไป
เอาคือบ่อยากไปมันเป็นจั่งใด
โอ้ยไผสิอยากไปเนาะฮ่องกงเนาะ
เอาจั่งใด
จำได้บ่งวดนั้น
อืม
ที่กูจูดหน้าแล้วไฟไปลามใส่เถียงนาเขานั่น
เออ
งวดนั้นน่ะเกียบได้ไปฮ่องกงเด้นั่น
เอามันเกี่ยวอิหยังกับไปฮ่องกง
อ้าวบ่ไปจังไดเขาบ่ยอมเนาะ
เอาแนวใด
เขาว่ากันบ่เสียเงินให้เขาเด้เขาเอากูไปฮ่องกงเลย
โอ๊ย
ตำรวจก็มาพร้อมแล้วซั่นเด้
มันละคนละฮ่องกงแล้วพ่อใหญ่ผาน
อ้าวจักแล้ว
โอ้ย เจ้านี่ก็ได้
กูก็ว่าอยู่ว่าสิได้ไปฮอดสุวรรณภูมิอยู่บ่นั่น
ข้อยก็เลยฟังอยู่ตั้งโดนเนาะโอ้ย
สภ. แถวนี้ก็สิบ่พอไปได้เยอะสิซั่นน่ะเออ แต่ว่าอันนี้แต่ว่าซักผ้านี่ถือว่าหายากอยู่เด้
ค่ะ
เฮาบ่ใครได้เห็นเด้ศิลปินดังๆสิมีโมเมนต์ซักผ้าซักรองเท้าเองจังซี่แหมเอาอีหลี หัวแต่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
อืม
เออขนาดว่าน้องนี่ถือว่าเป็นซุปตาเด้
ค่ะ
โด่งดังนี่ไปไสนี่คนก็ฮู้จักเบิดแม่นบ่
ซักผ้าซักรองเท้าล้างถ้วยล้างจานแม่นบ่
เออ
พอตั้งแต่มีเวลาก็คือว่าเฮ็ดทุกอย่าง
อืม
นั่นล่ะก็ถือว่าเสมอต้นเสมอปลายสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่กี้เป็นจั่งใดตอนนี้เป็นซุปตาร์แล้วก็ยังเฮ็ดตัวคือเก่าขอให้มีเวลาจั่งซี้แหมพ่อใหญ่แต่ว่าก็แอบส่งกำลังใจให้น้องอยู่เพราะว่าทำงานทุกวันเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางมื้อแล่นงานแล่นสองงานก็มีพ่อใหญ่ผาน
อืม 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 อืม
งานกลางวันงานกลางคืน
แม่น เออแล้วยังสิมาช่วงปิดฤดูกาลนี้ก็
ค่ะ
สิมาถ่ายหนังอีกบัดทีนี้เนาะก็คือสิก็สิบ่ได้พัก
ค่ะ อืม
หลายปานใดอีกละแต่ว่านี่ล่ะน้ำขึ้นให้รีบตักถ้ามีโอกาสเราต้องตักตวงเอาลูก
น้ำขึ้นให้รีบตัก ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าจังไดก็ ชื่อเสียงไม่คงที่แต่ความดีที่คงทนนั่นไหมเฮาก็สิเห็นคุมื้อนี่ศิลปินน่ะมันเป็นไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเป็นไงดังแล้วเด้
อืม
เออเฮ็ดเพลงก็ลงทุนต่ำๆเฮ็ดเพลงแล้วแต่งเองใส่ดนตรีเองเอาไปลงในช่อง YouTube ปล่อยออกไปบางคนมียอดวิวหลายๆดังขึ้นเปรี้ยงป้าง
เป็นซิงเกิลเดี่ยวจั่งซี้บ่
แต่ว่าข้อเสียบัดที่นี่
แนวใด
ข้อเสียก็คือดังไวก็จริง
อืม
แต่บางครั้งก็ไปไว
อืม
เออคือศิลปินหลายๆคนดังปึ๊บขึ้นมาเพลงเดียวหายไปเลยเออเพิ่นเลยว่าคุมื้อนี่ ดังง่ายเออแต่ว่าก็หายง่ายเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่บ่แม่น
อืม
ดังไว อยู่นาน
อืม
แล้วก็สิอยู่ในใจ FC แฟนคลับไปอีก โดนโดน
คือบั้งไฟติพ่อใหญ่
แม่น
ขึ้นสูงๆลงช้าๆจั่งซี้บ่
เออ
แม่นบ่
ก็มีบางก็บ่ขึ้นแตกก็มีคือ
ทำเวลาได้หลายๆติ
เออแม่น
อ้าวๆก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อืม อืม
ถือว่านี่ล่ะเป็นองค์กรที่มั่นคงเนาะพ่อใหญ่เนาะถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทก็คือถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงนั่นล่ะพ่อใหญ่ผานแม่นบ่
อืม อืม แม่น
มีงานตลอดทั้งปี
อืม
อะ
ซุปเปอร์สตาร์นี่เพิ่นได้ต้มก่อนบ่ฮื้อหน่อย
ฮะ
ซุปเปอร์สตาร์นี่
โอ๊ยสิเอาไปต้มจั่งใดอยู่นี่
จักแล้วเนาะกูเห็นอันซุป บักเขียซุปหยังก็ได้ต้มก่อนนะซุปเปอร์สตาร์ได้ต้มก่อนบ่ซั่นน่ะ
โอ๊ย บ่ๆๆๆๆ
ติ เออจังซั่นล่ะคันพี่น้องเฮามารอลุ้นกันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งสิได้ไปฮ่องกงนำ
ค่ะ
บอสโจบ่
ค่ะ
เออจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ